มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริหารงานโดย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชูสิทธิ์ประดับเพชร อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ภายใต้ปรัชญา คุณธรรม นำความรู้ สู่การพัฒนาท้องถิ่น สารสินมรดกโลก
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเป็นสถาบันการศึกษาที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศ มีอายุครบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เป็นสถาบันอุดมศึกษาการผลิตบัณฑิตที่ตอบโจทย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อสร้างนวัตกรรม สู่การพัฒนาท้องถิ่น และสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ จะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบมาบริหารงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตามหลักธรรมาภิบาลให้ครบถ้วนทุกประการอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้พร้อมรับผิดชอบการทำงานทั้งสี่พันธกิจหลักคือการสอนวิจัยทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและการบริการวิชาการเรามีหน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งสี่พันธกิจเช่นสถาบันอยุธยาทำหน้าที่ในการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทยและวัฒนธรรมอยุธยา สถาบันวิจัยและพัฒนาทำหน้าที่นำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาท้องถิ่นเป็นต้น มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยามีการถ่ายทอดนโยบายการบริหารงานประกาศเจตจำนงสุจริตแบบมีส่วนร่วมที่มีผู้บริหารทุกระดับบุคลากรและนักศึกษาร่วมกิจกรรมเน้นการบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาลแบบมีส่วนร่วมมีนโยบายในการบริหารงานที่เป็นรูปธรรมการใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่าดูแลสุขภาพของบุคลากรรวมทั้งมีกลุ่มราชภัฏอาสาทำความดีเพื่อแผ่นดินอีกด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยามีความภาคภูมิใจกับความสำเร็จในการเป็นผู้นำด้านวิชาการน้อมนำศาสตร์พระราชาในการพัฒนาท้องถิ่นเป็นมหาวิทยาลัยพหุวัฒนธรรม เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว Green University มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มีการบริหารงานด้วยความโปร่งใส จากผลการประเมินองค์กรคุณธรรม และความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ผ่านการประเมินอยู่ในลำดับที่ ยี่สิบแปด ของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ และลำดับที่ สิบสี่ ของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบหก แห่งทั่วประเทศ
การดำเนินการด้านคุณธรรมต่อจากนี้ไปของมหาวิทยาลัย ผมมีนโยบายใน สาม ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ การประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการปฏิบัติงานของหน่วยงานหรือเรียกว่า ไอ ที เอ เราจะมีการประกาศเจตนารมณ์การทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ แล้วก็จะปลูกฝังบุคลากรให้ปฏิบัติในเรื่องนี้อย่างเคร่งครัด เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณเราจะมีนโยบายการจัดสรรการใช้จ่ายงบประมาณที่ชัดเจนโดยคำนึงถึงความคุ้มค่าและก็ประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเคร่งครัด ในส่วนที่สามนะครับก็คือเรื่องของการส่งเสริมจรรยาบรรณของบุคลากร เราจะมุ่งเน้นให้บุคลากรตระหนักเรื่องการมีคุณธรรมจรรยาบรรณที่ดีต่อ สังคมหรือต่อนักศึกษา ทั้งนี้ทั้งนั้นหากมีประเด็นร้องเรียนใดๆผมในฐานะผู้บริหารสูงสุดจะอำนวยความยุติธรรมให้กับทุกฝ่ายโดยยึดถือระเบียบกฎหมายข้อบังคับต่างๆในการพิจารณาดำเนินการอย่างเคร่งครัดครับ
ร่วมคิด ร่วมทำ น้อมนำศาสตร์พระราชา เพื่อการพัฒนาองค์กรและท้องถิ่นอย่างยั่งยืน